โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ Kazz มา X กับ Our Day ทีเนี้ยเรามีอะไรแบบสนุกสนุกมา วันนี้เราจะเป็นไลฟ์แบบสนุกสนุกทีเนี้ยอ่ะเดี๋ยวแนะนำตัวให้แฟนๆก่อนอ่ะ
ครับ สวัสดีครับ แก๊ปนะครับ
สวัสดีครับหมิงนะครับ
สวัสดีครับคอปเปอร์ครับ
สวัสดีครับออฟโรดครับ
สวัสดีครับ ปูนครับ
โอเค น้องๆ วันนี้เป็นไงบ้างตื่นเช้ากันไหมเอ่ยวันนี้
ก็เช้าอยู่ครับ
ก็เช้าครับมาเช้ามาก
เออเช้าเช้าเลยใช่ไหมวันนี้ แต่ว่าวันนี้ดูแบบสดใสทุกคนใช่ไหม
ใช่ครับ
สุดโอ้ยหน้าแบบสดสดเออหน้าสดสด
สุดๆแบบกัดฟัน
เออใครมีคำถามพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ
พี่ๆหล่อจังค่ะ
อ่าพี่พี่ๆหล่อจังค่ะขอบคุณครับหน่อยเลย
ยายน้องยายน้อง
เออ
นี่เขาบอกว่าอะไรนะ
น่ารัก
หล่อมาก
พี่หมิง
พี่หมิงขายาวเกิน ขอร้องออฟโรดอ่ะน่ารัก
โอเคเออพี่ถามหน่อยซีรีส์เนี้ยเดี๋ยวให้ตัวแทนและกันบอกหน่อยว่าซีซีรีส์เรื่องเนี้ยเกี่ยวกับอะไรเอ่ยเออ ขอตัวแทน
คนนี้
แก๊ปแล้วกัน
อ่า
เออโยน
โยนโยนโยน
โอเคครับ ก็เป็นซีรีส์เกี่ยวกับมิตรภาพความรักแล้วก็ปัญหาของเกี่ยวกับแบบเด็กผู้ชายที่เข้ามหาลัยมาใช้ชีวิตร่วมกันนะครับ อะไรประมาณนี้ แล้วก็เหตุการณ์จะเป็นยังไงใครจะยิ้มใครจะไม่ยิ้มต้องรอดูครับ
เออแต่วันเนี้ยเรายิ้มกันทุกคนเลยนะ เออเราเราแอบยิ้มกันเล
สดใสครับ
ย ทีนี้พี่อยากรู้ว่าแต่ละคนรับบทบาทเป็นใครกันบ้างเออไหนบอกแฟนๆสิ
อ่ะเริ่มเริ่มข้างหน้าก่อนเลย
เริ่มที่แก๊ปแล้วกันครับ แก๊ปรับบทเป็นม่อนครับ ม่อนเป็นคนนิ่งๆครับ มีความตั้งใจสูง มีความมุ่งมั่น แล้วก็ถ้าทุกคนได้ดูซีรีส์แล้วเนี่ย ทุกคนจะหมั่นไส้แล้วก็อิจฉาแน่นอนครับ
อืม
ครับ
สวัสดีครับหมิงนะครับรับบทรับบทเป็นโซ่ครับ ก็เป็นคนชิลๆสบายๆครับเรียบๆแต่ว่าจะไม่เรียบเพราะคนคนหนึ่งในเรื่อง
spoil
ไม่รู้เลย
เราติดตามด้วยครับ
เออคอปเปอร์ล่ะ
โอเคครับคอปเปอร์ครับผมเอ๊ะคอปเปอร์ครับรับบทเป็นมิกกี้ครับผมมิกกี้ก็เป็นน้องของพี่ม่อนนะครับผมมิกกี้เป็นคนที่เป็นวัยรุ่นนะครับที่อยากจะเข้ามาในกรุงเทพแล้วคราวเนี้ยพอพี่ม่อนได้เข้ามาเรียนมหาลัยที่กรุงเทพ
อืม
ก็เลยอ่ะฉวยโอกาสเนี้ยมาป่วนพี่ม่อนเลย
อ่า
แต่ส่วนเรื่อง character ของมิกกี้เนี่ยจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามในซีรีส์กันนะครับผม
โอ้
ตอนแรกนึกว่าจะเล่าจนจบเลย
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
ครับก็สำหรับผมรับบทเป็นปอนครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับโรสครับก็รับบทเป็นเซนครับเซนในเรื่องก็จะเป็นคนที่เท่ๆ cool ๆแล้วก็เป็นนักกีฬาดาวรุ่งมหาลัยครับ รู้สึกว่าถูกหมั่นไส้จากคนรอบข้างเพราะว่าเก่งเกินใช่ เก่งเกินไปแบบว่าถ้ารู้ว่าเก่งยังไงต้องไปดูในซีรีส์นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจริง ๆ แล้วเซนนะครับเป็นคนที่ใส่ใจคนรอบข้างแล้วก็แคร์คนรอบข้างมากๆ แล้วก็ตั้งเป้าหมายอะไรไว้แล้วอ่ะก็จะทำมันให้ได้ ซึ่งเป้าหมายในนี้เอ้ยเป้าหมายของตัวละครเนี่ยอาจจะไปขัดความสุขของใครบางคนหรือเปล่าหรือว่ายังไง
มันโยนไม่ที่ผมเลย
เป็นเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มครับก็นั่นแหละครับคือตัวละครของเซนครับผม
โอ้โหก็ต่อยกันเองครับ ครับผมครับปูนครับรับบทเป็นปอนครับปอนก็จะเป็นเหมือนคนที่เป็นกาวเชื่อมความสัมพันธ์ของเพื่อนๆครับ แล้วก็เป็นคนที่เรียกว่าในกลุ่มบ้านบางรักเนี่ยก็จะมีความเป็นผู้นำสุดนะครับ แล้วก็รักเพื่อนมากๆครับ แต่ว่าจะรักในรูปแบบไหนเนี่ยก็ต้องรอดูในเอาเด
ครับผม
ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยไม่ธรรมดา
คิดมาแล้วคิดมาแล้ว
เรียกว่าตัวละครแต่ละตัวก็คือมีอะไรให้น่าติดตามกันเยอะมากๆเลยครับ
แล้วความสนุกในกองถ่ายเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โห
เหมือนที่เห็นแบบเมื่อกี้แหละ
พี่ทีมพี่ทีมงานบอกว่าซนมาก
สนครับรวมกันแปลกครับเป็นเป็นคนแปลกทุกคนเลย ก็คือว่าเขาถ่ายกันอยู่ก็เล่นปิงปองไม่สนใจอะไรเลยครับผม
พี่หล่อมาก เอาสี่เอาสี่ออฟโรดหล่อจังเลย
ขอบคุณครับ
อ่ะแฟนๆมีอะไรถามมาได้นะคะ น้องๆรอตอบกันอยู่
แฟนๆมีอะไรถามบ้างไหมคะ
อ่ะ
น้องๆรอ
ส่งคำถามเข้ามาได้นะคะ
ส่งมาเยอะเลยครับ อยากรู้อะไร
พี่ๆกินข้าวกันหรือยังครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
กินแล้วครับ
เรา
คุณบอกหมดเลยเหรอทุกอย่างเลย
เออ
อ่ะมีคนถามใครโดนแกล้งเยอะที่สุด
เออใครโดน
ใครอะครับ
ใครอะครับ
เนี่ยใครอะครับ
ไม่โดนเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโดนแกล้ง
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้องเล็กครับ
น้องเล็กใช่เพราะว่าน้องเขาน่ารักน่าเอ็นดู ก็จะแบบว่า แต่แต่ตอนนี้น้องเขาโตไปเยอะแล้วครับ
โตโต
โตขึ้นไปเยอะแล้วร้ายกาจมากครับเขาก็แกล้งพี่ๆกลับด้วย
ใช่ครับ
งั้นขอขอวีรกรรมเด็ดๆในกองถ่ายสักหนึ่งวีรกรรม
วิลลิกรรมเด่นๆคอปเปอร์จัดไป
เออ
คอปเปอร์จัดไป
โอ้โหพี่โยมมาทำผม
หรือว่าจะให้พี่
ช่วยกันตอบช่วยกันตอบ
ผมรู้ครับว่าพี่ปอนน่าจะรู้
อ๋อเรื่องวีรกรรมเด็ดๆเหรอครับในกองถ่ายเหรอครับ
ชอบมากเลยเขาส่งมาถามด้วย
ยังไงนะครับพี่คุณโซ่ครับ
เอ้ยคุณเรียกตัวละครเหรอ
อ่ะถ้าคุณโยนลงไปเดี๋ยวผมตอบเอง
เออ
จัดมา
ก็ได้แหละครับ ล่าสุดก็คือมีขนมปังอยู่ครับ มีจากบ้านแฟนคลับของคนคนหนึ่งเอาขนมปังมาให้บอกพี่พี่ครับนี่กินได้ไหมครับ แต่ว่าไปหยิบมาแล้วนะหยิบมากินแล้วนะคนแรกเลยคนนี้เองครับคอปเปอร์หิวครับตีปิงปองแล้วหิวครับเล่นเกมเล่นเกม อาร์ วี แล้วก็อะไรนะ เล่นเกม
เล่นเกมตีปิงปอง
ตีปิงปองหิวก็แบบว่าขอขอเอ้ยของใครอะครับ ขอกินหน่อยนะครับ แล้วก็กินเลยครับ
เอาเอาง่ายๆ ใครเป็นแฟนคลับน้องก็อย่าลืมนะ food support
ใช่ครับ
เยอะๆเลยครับ ขนมกองหมดแล้ว
ใช่กินเก่งมาก
กินเก่งจริง
ใช่แต่ว่าน้องเขาเวลามากองเขาจะเอาที่บ้านเขาทำกับข้าวมาก็จะแบบว่ามาแบ่งอะไรอย่างงี้ให้คนอื่นกิน
ใช่
แบ่งนะครับแต่คนเดียวก็ครึ่งกล่องแล้ว
ใช่คนเดียวก็ครึ่งกล่องแล้วครับ
น้องเคยซื้อของฝากมันเป็นขนมสักอย่างหนึ่งมาตอนคิวแรกๆเลยครับตอนเจอกันแล้วก็เนี่ยเอออันนี้ซื้อมาฝากนะครับทุกคนก็โอ้ขอบคุณนะครับน้องสักพักก็เฮ้ยผมกินด้วยได้ไหมพี่ได้เลยกินได้เลยกินได้เลย
คอปเปอร์
หันมาหมดครับผม
คอปเปอร์พี่บอกแล้วให้พูดเอง
อย่าอย่าให้เพื่อนพูด
ถึงพรุ่งนี้
ครับ
อ่ะมีแฟนๆถามมาว่าถ้าให้สลับบทในซีรีส์เนี่ยอยากเป็นใครกันบ้างอ่ะเริ่มที่แก๊ปเลย
เริ่มที่แก๊ปแก๊ปอยากเป็นคอปเปอร์ครับ
ทำไมคะ
เพราะว่าตัวเอ่อมิกกี้อะครับมันเป็นความเป็นเด็กนะครับ อยากทำอะไรก็ได้ทำหรือว่าแบบจะดื้อแค่ไหนก็ได้อะไรแบบนี้ดูมีอิสระดีครับ
น้ำหมิงล่ะคะ
ครับ
อยากเป็นใคร อยากสลับบทอ่ะสลับบทกับใคร
โอ้โหนี่เป็นคนนี้นะฮะ
อ่า
ต้องต้องการอยากให้ทุกคนมาแบบทำดีให้เรื่อยๆอ่ะ
มีคนเอาใจ
ใช่มีคนเอาใจเยอะ มีคนเอาใจเยอะ
อ่ะต่อไปคอปเปอร์
ผมอะครับ จริงๆอ่ะผมอยากจะสลับบทกับคนที่ชื่อว่าคิวครับผม
อืม
คนนั้นเขาไม่ได้มาตรงนี้อะเนาะแต่ในเรื่องคิวอ่ะเขาจะชอบแกล้งผมมากครับผมผมอยากสลับบทแล้วก็แกล้ง
แค้นใช่ไหมเรา
แขนเป็นยังไงเป็นคนยังไงคอปเปอร์เป็นคนยังไง
ฟังดีๆนะครับทุกคน อย่าอย่าแกล้งเด็กคนนี้นะ
อ่ะออฟโรด
สำหรับตัวโรสเองก็จริง ๆ ไม่อยากเป็นใครหรอกครับ เพราะว่าอยากเป็นเซนนี่แหละ เพราะว่าตัวละครเซนรู้สึกผมว่ามันมันดีอยู่แล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นคนที่แคร์คนรอบข้าง แล้วก็ใส่ใจคนรอบข้างก็อยากจะเป็นคนแบบนั้นบ้างเหมือนกันครับ
ฟังแล้วขนลุกเลย
สุดยอด
ใช่ไหมครับอากาศหนาวแล้ว นี่ถึงว่าเดือนเสื้อผ้าอยู่เมืองหนาว
ทุกคนเลย
ขนมาเชียวผมอยากอ่าถ้าเป็นบทผมอยากเป็นเซนครับผม
อ่า
เพราะรู้สึกว่ามันแบบมันเป็นเป็นตัวละครที่เหมือนแบบว่ามันดูมีแบกความกดดันบางอย่างไว้ด้วย แล้วก็แบบว่าเวลาเล่นอะไรมันดูแบบต้องคิดหลายชั้นได้ได้ทำการบ้านกับตัวละครเยอะครับผม
ใช่ครับก็เติมเกมมาเยอะ
อ้าว
เฮ้ย
ใช่
แชร์กันเอง
เก่งมาซะทุกอย่าง
เวนะ
เติมมาเยอะเติมมาเยอะ
อ่ะได้ข่าวว่าซีรีส์ on พรุ่งนี้แล้ว อยากจะให้น้องๆเนี่ยฝากซีรีส์กันหน่อย
ครับ
ซีรีส์อ่ะพูดเลย
ครับก็ฝากซีรีส์ Ours Day รักได้ไหมนะไม่ยิ้ม
ครับผมทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ ในวันพรุ่งนี้ตอนห้าทุ่มครับ
สำหรับใครที่รับชมไม่ทันครับสามารถดูย้อนหลังได้ผ่านทาง
เอ ไอ เอส Play ครับผม
ครับแล้วก็ International Fan สามารถ
รับชมได้ทาง
กากาอุลาลา
ใช่ครับถือว่าครบแล้วทุกทุก
ทุกช่องทาง
อย่าลืมนะครับ ช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับ
ครับ ช่องวัน สามสิบเอ็ดนะครับ
ช่องวันสามสิบเอ็ดเท่านั้น
ห้าทุ่มห้าทุ่มทุกวัน
ครับห้าทุ่มนะครับห้าทุ่มครับทุกวันครับ อย่าลืมนะทุกวันศุกร์นะครับทุกวันศุกร์ ไม่ได้โลกผมไม่ได้โลกนะทุกคนเนี่ย
อ่ะเดี๋ยว
ไม่ได้ตื่นเต้นเลย
เดี๋ยวสรุปให้นะครับโอเครับ
สรุปอีกทีเลย
สรุปอีกทีนะครับ รับชมซีรีส์ของพวกเรานะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ เป็นตอนแรกนะครับ เวลาห้าทุ่มตรงทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็จะ on ทุกวันศุกร์นะ อย่าลืมเกาะจอรอดูนะครับสำหรับใครที่ดูหน้าจอไม่ทันก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าเราสามารถรับชมย้อนหลังผ่านทาง เอ เอส Play ใช่ แล้วก็เรามี service สำหรับ International Fan นะครับ ทาง
กากาอูลาล่า
กาอูลาล่าครับ นั่นแหละครับ คือสรุปนะครับ อย่าลืมนะครับ แล้วก็ไปปั่นเทรนด์ Twitter พวกเราด้วยนะครับ
ครับ
ที่สำคัญที่สุดเลยจะขาดไปไม่ได้ก็คืออย่าลืมติดตามพวกเราผ่านทางช่องทาง A Time ยี่สิบหก Official นะครับไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Facebook Twitter
YouTube ด้วยนะครับ
YouTube
มีหมด
เลย มีครบทุกช่องทางอย่าลืมไปติดตามด้วยครับ จะไม่ได้จะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากพวกเราทั้ง สิบสี่ คนครับ
ห้าคนยังป่วนขนาดนี้ครับ สิบสี่ คนจะหนักกว่านี้
อันนี้คือเป็นแรปเปอร์แล้วล่าสุด
อ่ะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะให้แฟนๆแคปหน้า ให้น้องๆเดินมาเลย
อ่ะต่อแถวต่อแถวต่อแถว ใครจะเริ่มก่อนคนแรก
อ่า
แคปได้พี่
อ่ะเดินมา
อ่ะทำท่า
อ่า
อ่ะอ่ะอ่ะกี่วิ
อ่ะให้สามวินะแฟน
หนึ่งสองสาม
ๆอ่า
อ่าโอเค
มีหัวใจรัว
อ่ะ
อ่ะแคปค่ะ
หนึ่งสองสามอ่ะโอเค อ่ะอ่ะ
ผมมาสายตลกด้วยเลยครับ
อ่ะนี่ไงเขาบอกว่าเราเหมือนทรงคังนะ
อะไรนะครับ เฮ้ยเหรอครับ
คงสั่ง
หนึ่งสองสามอ่ะโอเค
ครับ
อ่ะหนึ่งสองสามโอเค
อ่ะสุดท้าย
สุดท้ายอ่ะปิดท้ายอ่ะหนึ่งอ่ะสองสามเอออ่ะ
โดนยึดกระดิ่งแล้วหนึ่ง
อ่ะ
อย่าลืม ซี เอฟ กันนะครับ
โอเค ขอบคุณแฟนคลับนะคะ ของน้องๆทุกท่านด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ขออนุญาตจบไลฟ์ก่อนเนาะยังไงขอบคุณมากนะคะสำหรับแฟนๆที่มาตามกันทาง TikTok ของ KAZZ Magazine นะคะ ขอบคุณมากนะคะ วันนี้บ๊ายบายนะคะ
X Over Day ด้วยค่ะ
ปั่นแฮชแท็กด้วยนะครับ
เออ
ฝากนะครับเป็นซีรีส์เรื่องแรกของพวกเราตั้งใจกันมากๆครับผม
ครับ ยังไม่ได้กดสัก ขอบคุณครับ อย่าลืมติดตามครับ
โอเคค่ะ
โอเค รู้แล้ว